สืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารแบบนี้นะคะ เมื่อพูดถึงเรื่องของการทำงานร่วมกันนะคะ เป็นเวลากว่า 30 ปีแล้วค่ะที่หน่วยงานทั้งทางภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนได้มีการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในเรื่องของการปลูกหญ้าแฝกกำแพงธรรมชาติที่มีชีวิต เพื่อฟื้นความอุดมสมบูรณ์สู่พื้นแผ่นดิน ซึ่งปัจจุบันนะคะการทดลองปลูกหญ้าแฝกในศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริประสบผลสำเร็จ และเป็นแบบอย่างให้ผู้ที่สนใจเนี่ยเขาได้ไปศึกษาเรียนรู้และก็นำกลับไปประยุกต์ใช้สร้างผืนดินที่สมบูรณ์และสร้างผลผลิตได้มากขึ้นค่ะและวันนี้นะคะเรามีบุคคลที่ทำจริงและประสบความสำเร็จในเรื่องนี้มาแบ่งปันประสบการณ์กับทางรายการค่ะคุณประนอมทองงามเกษตรกรบ้านดอนหวายตำบลดอนขวางอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีผู้รับรางวัลชนะเลิศโล่พระราชทานประเภทพื้นที่เชิงลาดแหล่งน้ำไหลทางจากโครงการประกวดการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ 13 ประจำปี 2566 ถึง 2567 ตอนนี้คุณประนอมอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณประนอม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีด้วยนะคะได้รับรางวัลโล่พระราชทานชนะเลิศ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะทีนี้ในเรื่องของการได้รับรางวัลคุณประนอมคิดว่าเรามีจุดเด่นตรงไหนคะที่ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศโล่พระราชทานจากโครงการประกวดการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะจุดเด่นที่สวนก็คือปลูกหญ้าแฝกเยอะมากเลยค่ะเป็นคลองไส้ไข่แล้วก็มันมีสระอยู่สี่ลูกแต่ละด้านของสระของเราจะปลูกเป็นแนวแล้วแต่ละด้านจะปลูกเป็นสามแถวทั้งสี่ด้าน
ค่ะ
ของสระแต่ละลูกค่ะ
ก็คือปลูกเป็นสเต็ป3ชั้นขึ้นไปเลยของแต่ละฝั่งสี่ด้าน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น ของสถานีพัฒนาที่ดินอุทัยธานีเป็นคนที่แนะนำและส่งเสริมให้มาตลอดเลยค่ะ ถ้าเรามีอะไรที่ไม่เข้าใจเราก็จะถ่ายรูปแล้วก็ส่งไลน์ไปถามเขาว่าอย่างนี้เราทำถูกไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ งั้นแสดงว่าตั้งแต่ในช่วงต้นของการปลูกหญ้าแฝกในพื้นที่เกษตรกรรมของคุณประนอมเองเนี่ยเริ่มต้นมาจากการที่กรมพัฒนาที่ดินมาส่งเสริมเหรอคะ
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเลยมันมีเนื้อที่ที่บ้านของที่บ้านนี่เลยนะประมาณ17 ไร่2 งานแต่ไม่มีสระเก็บน้ำ
ค่ะ
ก็ทำนาอย่างเดียวค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้าง17ไร่2งาน ทำนาอย่างเดียวไม่มีน้ำแล้วมันจะได้ผลเหรอคะ
มัน น้ำไม่พอตอนที่ใกล้แบบใกล้เข้าออกรวงเนี้ยน้ำจะขาดค่ะ
อืมค่ะ
มันก็เลยประสบอุบัติเหตุเหมือนกับภัยแล้งอะค่ะได้บ้างไม่ได้บ้างเนี้ยค่ะ
อืมตามมีตามเกิดว่าอย่างนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะมันไม่มีน้ำคลองชลประทานผ่านรอรับน้ำฝนอย่างเดียวค่ะ
อืมใช้น้ำฟ้าอย่างเดียวแล้วพูดถึงเรื่องของดินล่ะคะดินเดิมที่บ้านเราเนี่ยมันเอื้ออำนวยต่อการทำเกษตรไหม
มันเป็นดินร่วนปนทรายมันไม่เอื้ออำนวยกับการทำเกษตรค่ะ
อืม
มันเก็บกักน้ำไม่อยู่
ค่ะแล้วพอมันเก็บกักน้ำไม่อยู่แล้วเราทำไมยังถึงคิดว่าเราจะต้องทำการเกษตรบนผืนแผ่นดินตรงนี้อะคะ
คิดถึงร.9ค่ะเคยดูใน YouTube แล้วท่านบอกว่าเหมือนประมาณว่าให้นำหญ้าแฝกเอามาปลูกเพื่อกักเก็บน้ำประมาณนี้ค่ะเพราะเราไม่ได้เรียนหนังสือและไม่ได้รู้เรื่องเรื่องนี้ เรื่องการเกษตรจะไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
ก็เลย ลองถามพัฒนาที่ดินดูเขาก็ให้คำแนะนำและส่งเสริมเราทุกอย่างค่ะ
อืมว่าเรายังอยากทำเกษตรบนผืนดินผืนนี้อยู่มาช่วยหน่อย
ใช่ ค่ะช่วยดูให้หน่อยแล้วเขาก็มาขุดสระให้เรา
อืม อืม
แล้วมาสอนวิธีการปลูกแล้วก็เอาหญ้าแฝกมาให้หลังจากนั้นก็มีหน่วยงานของกระทรวงเกษตรสหกรณ์มาขุดสระให้เราฟรีเราก็ทำตามของพัฒนาที่ดินแล้วก็พัฒนาที่ดินก็เข้ามาสอนให้ปลูกหญ้าแฝกเป็นแนว3ชั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ละลูกของขอบสระเรา
ค่ะ
แล้วก็มีโครงการของพัฒนาชุมชนเข้ามาต่อเนื่องโคกหนองนาเขาก็มาขุดสระให้เราอีก1ลูกพร้อมกับทำคลองไส้ไก่
ค่ะ
เชื่อมต่อกันทั้งสระทั้ง4ลูกทั้งหมดแล้วค่ะ
อื
แล้วก็ปลูกหญ้าแฝกเป็นแนวทั้งหมดทั้ง2ด้าน
ม อืมอันนี้ปลูกแฝกแบบจริงจังเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วในเรื่องของสายพันธุ์หญ้าแฝกล่ะคะที่เอามาใช้ในพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไรคะ
ส่วนมากที่ใช้อยู่อ่ะเป็นศรีลังกาค่ะ
อืม เป็นพันธุ์ศรีลังกาเอาทำไมต้องเป็นสายพันธุ์เนี้ย
เพราะมันเหมาะกับสภาพที่ดินของเราค่ะ
อ๋อศรีลังกาเหมาะกับดินร่วนปนทรายแบบนี้
ใช่ค่ะ
อืมค่ะเขาจะช่วยยึดดินไว้ได้ดียิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
อันนี้นะถ้าไม่เห็นกับตาเนี่ยคิดว่าโกหกเนาะแต่ถ้ามาเห็นด้วยตาเนี่ยมั่นใจเต็มร้อยเลยว่าหญ้าแฝกช่วยเราได้เต็มร้อยอ่ะ
อืม
เก็บกักน้ำเนี่ยตอนนี้ที่บ้านนะคะทำนาได้2 ครั้งได้แล้วค่ะแล้วก็เราจะมีคลองไส้ไก่ลึกอะประมาณกว้าง3 เมตรลึกประมาณ2 เมตรครึ่ง
อืม
แล้วเราจะปลูกหญ้าแฝกล้อมรอบหมดทั้ง4ด้านเลยค่ะ
อืม
รอบเลยแล้วก็เมื่อปีที่แล้วมี ของพัฒนาที่ดินเอา อนุรักษ์ดินและน้ำนะคะมีโครงการดีๆที่ฟรีอ่ะเอามาให้เราทำ
อืม ค่ะ
เราก็เลยทำไป อนุรักษ์ดินและน้ำอีกประมาณ10 ไร่ค่ะ
อืมนอกจากในเรื่องของการปลูกแฝกใน รอบขอบบ่อของเราและที่มีอยู่4ลูกเนี่ยตรงนี้เรายังมีการเอาหญ้าแฝกไปปลูกล้อมรอบต้นไม้ในพื้นที่เกษตรของเราด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ปลูกค่ะ
มันจะปลูกแตกต่างกันไหมคะ
แล้ว ปลูกถามว่าแตกต่างกันไหมเราจะให้ห่างประมาณ1 เมตรจากต้นไม้ที่เราปลูกอะค่ะ
จากโคนต้น แบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
จะเป็นต้นห่างประมาณ1 เมตร แล้วให้รอบต้น
ค่ะ
ให้รอบตรงพุ่มของต้นไม้เราที่เราปลูกไว้อะค่ะ
การล้อมรอบแบบนั้นมันได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็เพื่ออนุรักษ์น้ำให้ความชุ่มชื้นกับต้นไม้เราอะค่ะ
อ๋อให้มันยังกักอยู่ตรงบริเวณ
ใช่
รอบๆโคนต้น
มันจะ ใช่ค่ะมันจะกักเก็บได้ดีมากเราจะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อย
เยี่ยมเลยแล้วทีนี้นอกจากในเรื่องของการกักเก็บน้ำแล้วใบหญ้าแฝก อันนี้เราก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาไปทำอะไรบ้าง
เราเอามาคลุมพื้นดินเพื่อให้ความชุ่มชื้นและให้ตัวแมลงเข้ามาอาศัยอยู่ใต้ใบหญ้าแฝกค่ะ
ให้แมลงอาศัยมันดียังไงอะคะ
แล้วก็ เป็นที่อาศัยของ พวกไส้เดือนกิ้งกืออะไรเงี้ยค่ะแล้วทำให้ความชุ่มชื้นของเราจะดีขึ้นพวกอะไรแมงกะพรอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเข้ามาอยู่อาศัยอยู่ใต้นั้น
อ๋อ อันนี้เขาก็จะมาช่วยชอนชัยดินให้ดินมันมีความร่วนซุยให้
ใช่ ใช่ค่ะ
อากาศมันลงไปได้อะไรแบบนี้
แล้วก็อันไหนที่ใบสวยๆก็จะมีป้าแก่ๆเขาจะมาขอเอาไปกองขายค่ะ
หมายถึงใบหญ้าแฝกกันเหรอคะ
เขาก็จะมาเลือก ใช่ค่ะเขามาขอแล้วเราก็ให้เขาไป แล้วก็เขาก็จะไปกองขายอีกทีนึง
นอกจากใช้เอง
เหมือนกับไปทำกระต๊อบทำอะไรเงี้ยค่ะ
เอาไปสานเอาไปทำผลิตภัณฑ์
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช้เองแล้วยังแบ่งปันได้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตั้งแต่วันที่เริ่มนำพืชมหัศจรรย์ชนิดนี้มาใช้ในพื้นที่บ้านเราจนถึงวันนี้ค่ะมันมีความเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้วคะเนี่ยคุณประนอม
คิดว่าจะเริ่มจากศูนย์เลยนะตอนนี้คิดว่าตัวเองอะทำได้70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
มันเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยไหม
ใช่เห็นได้ชัดเลยค่ะ
จริงๆแล้วปลูกหญ้าแฝกมาตั้งแต่ปีไหนนะคะ
ปี60ค่ะที่เริ่มเลยเป็นหมอดินครั้งแรกที่เริ่มเป็นหมอดินปี60ปลายปีค่ะกลางๆช่วงเดือนพฤษภาเขามาแต่งตั้งค่ะ
ค่ะแล้วก็ทำเรื่อยมาจนถึงวันนี้แล้วพอดินที่บ้านเรามันดีขึ้นมันฟื้นขึ้นมาจากการที่เราปลูกหญ้าแฝกเนี่ยค่ะผลผลิตในพื้นที่บ้านเราเนี่ยมันมีจำนวนเพิ่มขึ้นหรือว่าเราได้มีการปลูก อะไรเพิ่มขึ้นอีกไหมคะ
มีเพื่อนบ้านมาขอขยายพันธุ์ไปค่ะแบบเขามาขอแยกกอค่ะครั้งแรกอะนะมันจะงามตามกกไม้กกอะไรเงี้ยพอต้นไม้เราโตเราก็จะแบ่งปันให้เพื่อนชาวบ้านเขามาขุดไปขยายพันธุ์ค่ะ
มีการเพาะกล้าของหญ้าแฝกแจกเพื่อนๆด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะได้ปลูกแบบทางพัฒนาที่ดินเนี่ยถึงปีเขาจะมี มีสระของพอดอ่ะ
ค่ะ
ค่ะเขาจะมีทุกปี ถ้าใครอยากสนใจก็ มาขอแบ่งไปได้แล้วก็มาขยายพันธุ์เอาบางครั้งเราก็ไปช่วยเขาปลูกบางคนปลูกไม่เป็นเนี่ยเขาก็แบบว่าเขาปลูกแล้วตายเขาก็มาถามว่าป้าทำยังไงถึงของป้าถึงได้สวยถึงได้ไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปสอนวิธีการปลูกจากเพื่อนบ้านค่ะ
ค่ะเรียกว่า
ค่ะ
จากความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณประนอมในฐานะหมอดินอาสาเองก็ได้มีการขยายผลองค์ความรู้ในเรื่องของการใช้หญ้าแฝกไปให้เพื่อนบ้านแล้วในชุมชนเรามีการเหมือนกับมีการอบรมหรือมีการส่งต่อความรู้ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็มีส่งต่อกันในเครือข่ายของเราอะค่ะ
ค่ะแบบไหนคะ
เครือข่ายโคกหนองนาเงี้ยแล้วก็กลุ่มเกษตรกรที่ทำเครือข่ายเดียวกันเนี้ยค่ะ แล้วก็อย่างที่เขามาดูงานจากฉะเชิงเทราแล้วก็ ระยองอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่าป้าทำยังไงหญ้าแฝกป้าถึงสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบอกวิธีการตกแต่งให้เขาไป
ค่ะ
วิธีการปลูก แล้วก็ถามต่อไปว่าแล้วป้าเราจะไปเอาพันธุ์หญ้าแฝกมาจากไหนเราก็แนะนำเขาไปว่า ขอพัฒนาที่ดินให้ไปติดต่อพัฒนาที่ดินของแต่ละจังหวัดเขาจะมีแจก ลองไปสอบถามเขาดูไม่งั้นก็ถ้าเขามีหมอดินก็ลองไปถามหมอดินแต่ละหมู่แต่ละหมู่เขาจะมีหมอดิน
ค่ะ
หนึ่งคนแต่ละหมู่บ้าน
ค่ะ
ค่ะก็เลยแนะนำเข้าไปอย่างนั้นค่ะ
อันนี้ก็เป็นการแบ่งปันความรู้ให้กับผู้ที่แวะเวียนไปดูถึงหน้างานแล้วสำหรับบางท่านที่อาจจะยังไม่เคยปลูกหญ้าแฝกแต่อยากได้หญ้าแฝกก็อาจจะติดต่อได้ทางกรมพัฒนาที่ดินใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปรึกษา หมอดิน
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณประนอมทองงามเกษตรกรบ้านดอนหวายตำบลดอนขวางอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS100 ทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ